ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ ไม่มีผัวไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีเงินน่ากลัวกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ต้องผัวใหม่ใกล้ฉันค่ะ โอ้ยลืมไปหมอดูบอกว่าให้ปิดวาจาเดือนนี้ห้ามพูดถึงเรื่องผู้ชายเพราะเดี๋ยวไม่เจอคู่แท้ค่ะ
อย่างตอนนั้นมันเป็นไงบ้างกับประสบการณ์ที่มันผ่านมา
แย่มาก คือแย่มาก เอาเป็นว่าแย่มาก
ยังไงพี่เป้ยที่เราบอกว่ามันผิดพลาดเรื่องศัลยกรรม
มันผิดพลาดตรงที่ว่าคือเราก็หวังใจว่า แล้วตอนแรกคือทางนั้นก็พูดดีอะค่ะ พูดแต่ในมุมดีๆ แง่ดีๆ ไม่ได้พูดถึง side effect อะไรเลยสักอย่าง หรือว่าไม่ได้ มันอาจจะเกิด 1 2 3 หรือถ้าเกิดแบบนี้เราจะทำอย่างนี้ให้คุณอะไร คือไม่มีอะไรทุกอย่างมีแต่ข้อดีหมด ก็คือเราก็ พอเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะที่เราก็อยากสวยแล้วพอเขาพูดมาปุ๊บเราก็มีวาดฝันอะ
อ่า
วาดฝันว่ามันจะต้องดีอย่างที่ แต่ผลสุดท้ายคือ มันแย่มาก ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ เพราะว่าไม่เคยออกมาบอก แล้วก็คือเราก็มองว่าอันนี้คือเป็นการ learning อย่างหนึ่งที่เวลาเราเลือกที่จะทำอะไรที่ไหนเราต้องศึกษาดีๆอะฮะก็อย่างที่บอกพอเกิดเหตุอย่างนี้แล้วก็เสียใจมากๆ ก็เลย เนี่ยไม่รู้จะหาใครก็เลยเฮ้ยหมอเมฆ
พี่เป้ยตอนนั้นมันเป็นส่วนไหนคะที่เราแบบที่มันเป็นปัญหากับเรา
ใต้ตาค่ะ
อ๋อ
ใต้ตาเลย
เป็นหัตถการฉีดอะไรเงี้ยเหรอพี่เป้ยหรือว่า
คือทำใต้ตา ทำใต้ตาแล้วแย่มากๆ แล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรด้วย คืออย่างน้อยอะเราก็อยากได้คำพูดดีๆ เหมือนกับว่ากลับมาแบบ
เดี๋ยวจะดูแล
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไหมคือเราก็ ไม่มีอะไรเลยก็
ตอนนั้น side effect มันทำให้เราแบบว่ากระทบกับงานหรือว่าแบบออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างงี้ไหมคะพี่เป้ย
ใช่ เป้ยหยุดรับงานไปประมาณ คือขั้นตอนการทำอะก็ต้องรักษาตัวประมาณเดือนหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วคือมันทำออกมาไม่ดี กลายเป็นว่าเราต้องยืดเวลาไปถึงเกือบ3 เดือน
จริงๆตอนนั้นครับ
ช่วงนั้นคือแบบเป็นช่วงที่แบบเหมือนแบบเพิ่งจบละครแล้วงานเข้ามาเยอะมากกลายเป็นว่าเราต้อง cancel ทุกอย่าง
จิตตกไหมพี่เป้ยที่เราให้มาว่าอะไร
จิตตก เหมือนแบบ ก็มันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้อะค่ะ มันก็เลยเกิดอย่างนี้อย่างนี้ เอาแล้วทำไมตอนแรกมันไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เลย
แทนเขาโทษเราหมดเลยว่ามันเกิดจาก
คืออะไรอาจจะเป็นเพราะร่างกายของคุณ คือเข้าใจได้ว่าทุกอย่างมันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันเป็นคำพูดที่มันทำให้เรายิ่งบั่นทอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่เขาไม่ได้พูดในแง่ของการแก้ไขแต่เป็นพูดในการแบบ
เขาไม่พูดเลย เขาไม่พูดเลย เขาอ๋อเขาพูดมาแก้ไข อย่างนี้ก็ต้องกลับไปทำแบบเดิม ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากได้แบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจได้ก็เลยตรงนี้ที่ออกมาพูดไม่ได้ว่าจะว่าใคร อันนี้คือเป็นการเรียนรู้ของเรา แล้วก็แค่จะบอกว่าประสบการณ์ตรงของเรา แล้วก็แค่อยากจะบอกว่า คือเรามารู้จักกับหมอเมฆแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ทุกวันนี้เพราะว่าเหตุนี้จริงๆ
ถ้าตอนนั้นมันไม่หน่อยหรอกด้วยความที่เราต้องใอืม
น้อยน้อยน้อยก็เป้ยก็หยุดรับงานไปเลยเวลาลงรูป IG ที่แบบเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเป้ยก็ต้องเข้าแอปเอิบอะไรอย่างเงี้ยหนักเหมือนกัน
แล้วเป็นช่วง
เป้ยคิดไหมว่าจะกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ไหมนะวันนั้น
ไม่คิดเลย
อืม
ไม่คิดเลยแล้วก็ถึงทุกวันนี้ก็ยังบอกทุกๆคนว่า ต้องศึกษาดีๆต้องอะไรดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะแนะนำหมอเมฆตลอด
อืม เออตอนนั้นเราฮิวตัวเองยังไงบ้างพี่เป้ยค่ะเพราะเราจิตตกเพราะงานมันกำลัง
3 เดือน
จิต
มาเออ
ตกเลยก็โหตอนนั้นก็แย่เหมือนกันอะ
เออ
แล้วก็ คือก็ร้องไห้
อืม
ร้องไห้คือเป็นคนที่แบบ มันเหมือนมันคือใต้ตาของเราอะ
เออ
มันคือทุกอย่างคือหลายๆคนก็จะชอบดวงตาเราใช่ป่ะ
เออ
แล้วพอจุดๆนี้มันไม่โอเคแล้วอะเราก็ มันก็สูญเสียความมั่นใจ
อ่ะอย่างพอมาหาหมอเมฆเขามีกระบวนการวิธีแก้ไขยังไงให้มันกลับมา
เขาเติมฟิลเลอร์ให้เราเพราะตอนนั้นมันโบมาก
อ๋อ
โบเลยโบเลยอะไรอย่างเงี้ยโบแล้วก็ห้อยเป็นคนแก่ไปเลยอะ
เออ
สักพักใหญ่แล้วค่ะเป็นปีแล้วค่ะ
อืมอืม
เป็นปีแล้วค่ะก็โอ้ตอนนั้นช่วงละคร สงครามสมรสเพิ่งจบเลย
ถ้าอย่างนั้นตอนนั้นเป้ยไม่นอยหรอเพราะด้วยความที่มันพักประสบการณ์
แล้วมันเป็นช่วงที่เราต้อง
อืม
ออกมาโปรโมทละครน่ะ
พีคอะ
เออ
ชีวิตแบบ
เป็นช่วงที่แบบงานเข้ามารายการเข้ามาเยอะมากกลายเป็นว่าเป้ยต้องบอกทางช่องขอโทษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอารูปให้เขาดูเลยว่ามันเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างนี้กับเขากับเป้ยก็ทางช่องก็เลยเข้าใจ
ตอนนี้นะคะต่อไปจะต้องทำศัลยกรรมอีกเพิ่มเติมอย่างเงี้ยมันมีความกลัวในใจไหมเพราะว่ามันจะ
คือพอดีคืออย่างที่บอกอันนี้คือไม่ได้ขายแต่ว่าเราเจอคุณหมอที่เหมือนคุยกันถูกจริต
อืม
แล้วก็เขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการแค่ไหน เราต้องการเท่าไหร่เราไม่ได้ต้องการที่มันแบบเหมือนเราอยากเป็นเราที่เหมือนเดิมเราไม่ได้อยากเปลี่ยน
อืม อืม
ฉะนั้นก็คุยกันได้แล้วก็หมอเมฆก็โอเคกับตรงนี้แล้วก็เวลาเขาเติมให้เป้ยอ่ะเขาก็จะเติมทีนิดอย่างเมื่อก่อนนะทุกคนจะเห็นเป้ยเป็นหน้ากลมๆ
อืม
หัวเถิกๆไม่มีคาง
เออ เออ
คุณหมอเมฆก็เติมคางให้เป้ยก็เลยเป็นสัดส่วนที่มันโอเคขึ้น
เพราะฉะนั้นเวลาพี่เป้ยจะทำก็คือตอนนี้ก็คือจะต้องคนที่เราไว้ใจเท่านั้นแหละไม่ไป
อ่าฮะ ก็เรามีความรู้สึกว่า เราไว้ใจหมอเมฆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำกับหมอเมฆอะค่ะอันนี้ไม่เคยบอกใครเลยอ่ะเป็นที่แรกที่แบบเรามีความรู้สึกว่า
อืม เออ
คือเราอยากบอกแล้วแหละว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วก็อยากให้เป็นเป้ยเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนในการแบบเป็นกรณีศึกษาเวลาที่เราจะไปทำคลินิกไหนก็ตาม
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยศึกษาดีๆสอบถามดี
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดแบบว่าอยากจะฟ้องร้องหรืออะไรหรอกเออเพราะว่า
ๆไม่ได้คิดเพราะว่าคือมันก็ คือเราไม่อยากไปโทษคนอื่น
อืมอืม
ถ้าสุดท้ายเราก็มองว่าก็อย่างที่บอกมันเป็นการเรียนรู้
อ่ะเรื่องอะไรนะเรื่องพี่นัทนี่แหละเขาบอกเรื่องพี่นัท
มันนานมาแล้วอะ
ก็ลายมือค่ะลายมือค่ะ
คือจริงๆอ่ะอยากจะบอกทุกคนว่าวันนั้นไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
เออ
แค่ ถ้าทุกคนรู้ว่าเวลาก่อนจะขึ้นไปรับรางวัลอะไรสักอย่าง
อืม
เขาจะมีตัวอย่างละครออกมา แล้วก็ตัวอย่างละครเนี่ยก็ ถ่ายทอดฉากที่เป้ย
อ่า
พูดประโยคนั้นก็คือผัวที่ดีคือผัวใหม่
ไม่เออ
แล้วพอขึ้นไปรับรางวัลเนี่ย ก็ทุกคนได้กล่าวกันหมดแล้วว่า
เออ
นู่นนี่นั่นขอบคุณทุกอย่างอะไรขอบคุณ คือทุกคนกล่าวกันหมดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากปิดจบที่แบบมันทำให้ทุกคนหัวเราะ
เออ
แต่เราก็ไม่คิดว่า <laughs> ทุกคนจะแบบ
กลายเป็นมีมไวรัลขนาดนั้น
ชอบเรียกว่าเป็นมีมขนาดนี้ก็ไม่ได้คิด
เออ
พอถึงช่วงประกาศรางวัล
ตรงนี้แหละมันเหมือนเราขยี้อ่ะพี่เป้ย
คือด้วยความที่เป้ยกับพี่นัทรู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็น้องเชียร์ก็มีความรัก
<laughs>
ก็ไม่กล้าไปแซวน้องเชียร์
เออ อ่าเออ
ก็เลยขออนุญาตแซวพี่ที่สนิทแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยว่าได้ยินไหมคะอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองน่ารักน่ารัก
อ่า เออ ก็คือไม่เราก็ไม่ใช่เป็นสคริปต์ด้วยเพราะว่าเราก็ไปคิดสดตรงหน้างาน
ไม่มีสคริปต์ค่ะทุกอย่างไม่มีสคริปต์ค่ะก็คือก็มองแล้วอ่ะมีพี่นัทกับเชียร์ก็
เออ
อ๋อเล็งเป้าไว้แล้วเล็ง
ต้องเป็นพี่นัท
เออ
แล้ว
เป้าไว้แล้ว
คือส่วนตัวสนิทกับพี่นัท
เออ
ก็เลยขออนุญาตพี่นัท <laughs> ไม่ได้ขอหรอกพูดเลย
เออ
พี่คิดว่าพอเราพูดแบบคิดว่าพี่นัทจะสะดุ้งหรือพี่นัทจะรู้สึกแบบ
คือเอาจริงๆเป้ยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมอะเป้ยก็คิดว่า
เออ
แบบเหมือนเราแซวกันคือด้วยบริบททุกอย่างอะเวลาเราขึ้นประกาศรางวัลหรืออะไรก็ตามแต่เราก็มีความรู้สึกว่าอยากให้คนที่ชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีความสนุกสนานกับการประกาศรางวัลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่งนิ่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คิดแค่นั้นนะคะ
เออ เออ
อย่างพี่นัทให้สัมภาษณ์
ซึ่งได้คุยกับพี่นัทหลังจากวันนั้นไหมพี่เป้ยมีทักไปพี่นัที
ม เจอกันที่ละครเวที
อ๋อ
ก็แซวกัน <laughs> โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็อึกอักกัน
อย่างพี่นัทเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกแอบตกใจไม่คิดว่าประโยคนี้มันจะ
ก็ พอพูดจบอะก็เฮ้ยจะดีหรือเปล่าแต่ทำไปแล้ว
กังวลใจ
เออ
แต่ <laughs> ก็แอบขอโทษพี่นัท ขอโทษนะขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ละครเวทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่นัทก็ไม่ได้โกรธเนาะ
ก็ ให้ ก็ดีใจที่พี่นัทไม่โกรธก็ให้มองเป็นเรื่องขำๆสนุกสนุก
เออ
เป้ยพูดประโยคนี้กี่ครั้ง
ค่ะ
อ่ะ
อะไรเนี่ยผัวใหม่ใกล้ฉัน
ไม่ใช่
อยู่ไหน
อ่ะผัวที่ดียังไงคะพี่เป้ย
ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
เออ
แต่เอาจริงๆอ่ะไม่มีผัวไม่เป็นไรนะคะไม่มีเงินน่ากลัวกว่าค่ะ
เออ
ระหว่างที่ผัวที่ดีคือผัวใหม่แล้วผัวใหม่ใกล้ฉันอยากได้ไหนมากกว่ากัน
ตอนนี้ก็ต้องผัวใหม่ใกล้ฉันค่ะ <laughs> โอ้ยลืมไปหมอดูบอกว่าให้ปิดวาจาเดือนนี้ห้ามพูดถึงเรื่องผู้ชาย
อ่า ทันไหมล่ะ
ยังไม่ได้ถาม
ทันโยทันเอาก็พูดไปก่อนไงพูดไปก่อนก็พูดรู้ว่าตีจะถามอะไร
ถามเรื่องแฟนเด็กหน่อยไง
รู้ว่าตีจะถามอะไรของงดเรื่องผู้ชายนะคะเพราะว่าหมอดูบอกว่าปิดวาจาก่อนค่ะเดือนหนึ่ง
เออ อ่ะทำไมเขาห้ามพูดเพราะว่า
เพราะเดี๋ยวไม่เจอคู่แท้ค่ะ
เออ
อ๋อแสดงว่าปิดเดือนนี้
เพราะเธอก็ให้ปิดอยู่ไง
อ่าแสดงว่าเดือนกรกฎาพูดได้
เดือนหน้าค่อยพูดกัน
เออเพราะว่าเปิดตัวเดือนหน้า
ไม่แรงเกิน
วิพูดพอดีเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ตามนั้นค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ถ่ายรูปนะคะพี่เป้ยพี่เป้ยตรงนี้ นะหนึ่งสอง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ